สวัสดีชาวนักประดิษฐ์นักทดลองทุกคนนะครับวันนี้ ผมมี สิ่งของมาทดลองนะครับเป็น โซลาร์เซลล์แผงเล็กๆนะครับสิบสองโวลต์นะครับเอามาดัดแปลงเป็นหกโวลต์เพื่อชาร์จ แบตโทรศัพท์นะครับลอง จะเข้าไปดูว่า จะสำเร็จไหมนะครับไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูข้างหลังแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับตอนนี้ผม เริ่มต่อสายไว้บ้างแล้วนะครับ เป็นแผงสิบสองโวลต์นะครับ ผมได้ ผ่าไว้แล้ว แล้วก็จะทำการเชื่อมสายไฟนะครับ บวกลบดูเอานะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นแผงเขาเรียกอะไรนะเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมผ่าผ่าครึ่งไว้แล้วผ่าครึ่งไว้แล้วธรรมดามันจะขนานกันอยู่นะครับ มันจะขนานกันอยู่ มันก็จะคล้ายๆแบตไอ้อะไรนะถ่านสองก้อนนะครับ ตอนนี้เราแยกออกเป็นก้อนเดียวนะครับแยกเป็นเป็นก้อนเดียวแล้ว แล้วก็ต่อสายนะครับเนี่ย ช่าง ช่างบัตรกรีเขาก็จะ ทำเป็นนะครับเอามีน้ำยามีอะไรมาบัดกรีให้ ขนานกันนะครับให้เป็นให้เป็นก้อนเดียวนะครับทำให้ให้ โซลาร์เซลล์นี่เป็นแผงเดียวนะครับ มีอุปกรณ์วัด เรียบร้อยนะครับ ผมวัดไปแล้วนะครับแต่ว่าไอ เมื่อ ช่วง ที่ผมทำผมไม่ได้ วัดให้ดูอีกนะครับเอาเป็นว่า เรามาดูกันนะครับนี่นะครับเป็นแผงประมาณขนาดนี้นะครับ แผงสิบสองวัตต์นะครับเนี่ยต่อผมต่อสายไว้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเชื่อมไว้แล้ว <laughs> ทำทำ อยู่ในห้องนะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งที่หน้าที่ทำงานนะครับก็จะมีแสงแดดเข้ามา ก็จะประมาณนี้นะครับสายไฟที่เราโยงไว้ให้มันเป็นก้อนเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งบนเป็นบวกอีกข้างล่างก็จะเป็นลบนะครับเนี่ย มันจะบวกลบอยู่ของมันนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไอ้ ผ้าเทปนะครับ มาพันไว้เพื่อมาให้ไอ้วงจรมัน ช็อตกันนะครับ มีอุปกรณ์ ที่จะเตรียมมันก็มีนี่นะครับเอาผ้าเทปพันแล้ว พอผมถ่ายมือเดียวนะครับก็เลยไม่สามารถถ่ายให้ดูวิธีการพันนะครับแต่ก็ทุกคนเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนจะพันได้นะครับ เอาไปต่อเลยนะครับเอานี่อยู่บนรถนะครับตอนนี้ผมจะเอาแผงโซล่าเข้าที่แดดนะครับอลองเข้าที่แดดไปแล้ว นะครับเนี่ยแดดเห็นแดดไหมครับแดดจะอยู่ข้างหน้านะครับ หน้ารถเลย แล้วเราก็มาดูไอ้ ตรง ขั้ว แบตนะครับขั้วแบตโทรศัพท์นะครับมาดูตรงที่โทรศัพท์นะครับว่าไอ้ไฟจะเข้าไหมนะครับ เอามาดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม <laughs> เข้าไม่เข้า อือหือ โอ้เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชาร์จอยู่นะครับเนี่ย ไฟก็ชาร์จอยู่ สรุปว่าใช้ได้นะครับ แผงโซล่าเซลล์เล็กๆนะครับเปิด เปิดไฟ ชาร์จไฟนะครับเปิดชาร์จไฟนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็น เกร็ดเล็กความรู้เล็กๆน้อยๆหรืออาจจะใครอยากจะไปต่อยอดทำนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับเป็นพวกสายชาร์จเก่าๆนะครับที่ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นแผงโซล่าเซลล์ที่ อาจจะมี ตามอะไรนะท้องตลาดมือสองเก่าๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย